สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ ผมช่างโต้งนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะ เอ่อเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหา <laughs> ตัวกาวนะครับ ที่กาวสีขาวๆอ่ะ นะครับ เป็นกาวซิลิโคนสีขาวๆที่เขา ใช้แปะเมนบอร์ดอะไรอย่างนี้นะครับ ว่าเอ้ยมันคือกาวอะไรอะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมอันนี้เป็นตัวอย่างนะ นี่ที่ผมใช้เนาะมันเป็นกาวซิลิโคนนะครับตัวนี้ทนความร้อนนะครับ ทนความร้อนแล้วก็เป็นฉนวนนะครับ แต่ต้องแห้งเท่านั้นนะครับ ถึงจะเป็นฉนวนนะครับ นะครับนี่นะครับ ลักษณะซองก็เป็นกล่องก็เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือสั่งมาจากจีนนะ นะครับ นะครับ สามารถสั่งใน Shopee ก็ได้ Lazada ได้ที่จีนนะครับ มีขายเนาะแต่ว่าถ้าใครด่วนๆก็ เอ่อเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมมีจะส่งให้เนาะแต่ว่าเอ่อ สำหรับท่านด่วนๆนะเดี๋ยวถ้าท่านใดถ้าไม่รีบก็สั่งจีนก็ได้นะครับนะครับเนาะเอาเอาที่เราสะดวกนะครับ นะครับ แต่ถ้าด่วนๆก็เดี๋ยวกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เนาะนะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านใดแบบด่วนๆแล้วสั่งซื้อจากช่างโต้งอะไรอย่างนี้เนาะแต่ถ้าท่านใดไม่รีบก็สั่งจากจีนได้เหมือนกันนะครับ นะครับ ก็นี่นะครับ มันจะเป็นหลอดอย่างนี้เนาะข้างในจะเป็นหลอดอย่างนี้แหละ เอาไว้แปะเพื่อยึดอุปกรณ์นะครับ เป็นฉนวนแล้วยึดอุปกรณ์นะครับ เราดูก่อนเลยว่าตรงไหนที่มันมีแบบ ที่มันจะมีจุดสั่นสะเทือนได้นะครับ มันจะเป็นปลายแหลมๆนี้เนาะเป็นปลายแหลมๆนี้นะครับ แล้วก็ จิ้มเข้าไปนี้แล้วก็กดนะครับ แต่กาวนี่มันจะแห้งช้านะ มันจะเป็นกาวแบบแห้งนานแห้งเลยอะ ถ้าโดนแดดจะแห้งไวหน่อย ก็แล้วแต่ท่านใดมีมีศิลปะในการเทนะครับ กดไปนะครับ ฉีดไปตามจุดที่ สามารถแบบว่าเป็นที่ยึดเกาะได้นะครับ นะครับ ยึดอุปกรณ์นะครับ อย่างตัวเนี้ยอย่าง อันนี้ที่เราโมบอร์ดโมตัวแอมเนี่ยนะครับ ก็มันก็ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ยึดนะ เดี๋ยวบางทีมือไปโดนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ หลุดนะครับ เป็นงานนะครับ ต้องแก้ไข นี่นะครับ แต่ผมแปะลิงก์ไว้ด้านใต้เนาะเผื่อท่านใดด่วนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งให้เนาะแต่ถ้าไม่รีบก็ สั่ง จากจีนได้เลยนะครับ แต่บอกก่อนว่ากาวนี้มันจะแห้งช้ามากเลยนะครับ ผมเทผมนี่เทไว้เลยนะ ผมยึดไว้เลยนะ เพราะว่าอย่างเนี้ย อย่างตัวเนี้ย ผมย้ายมารูปให้ลูกค้าไง แล้วก็โมด้วยนะครับ ก็ คือบางทีแบบลูกค้าบางเจอบางท่านเป็นมือใหม่มือเก่า บางทีเราไม่ไม่เราไม่รู้เนาะ ก็ อาจจะเอามือไปโดนหลุดอะไรเงี้ยครับ เป็นงานเราต้องแก้อีกอะไรเงี้ย ผมก็เลยแบบ ยึดไว้เลย เผื่อมือไปโดนจะได้ไม่พลาดนะครับ ถึงพลาดก็ไม่หลุดนะครับ อย่างตัวไหนที่มันแบบสุ่มเสี่ยงเนี่ยผมก็ยึดไปเลย เปลืองกาวหน่อยไม่เป็นไรช่างมันอาจจะดูแบบไม่เลอะเทอะไม่สวยแต่ว่าปลอดภัยนะครับ ผมยึดไปเลย เพราะถ้าไม่ยึดนะ มันจะหลุดมันจะหลุดนะครับเพื่อนๆมันแบบบางทีมือเป็นสะกิดโดนอะไรเงี้ยเราไม่ได้เผลอ เราไม่ได้ตั้งใจก็จริงอะแต่บางทีแบบมือไปโดนอะไรครับหลุดเลยครับ เนี่ยนี่ผมเทไว้เลยล็อกไว้เลย เนี่ยครับอย่างเงี้ยก็สำเร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวรอประมาณ สักพักหนึ่งอะเป็นชั่วโมงครับมันก็จะแห้งแห้งแล้วปุ๊บก็ ตัวไหนที่เราต้องการการแน่นหนาต้องการความแน่นหนาต้องการยึดเกาะไม่ให้มันเคลื่อนที่ไม่ให้มันสั่นสะเทือนอะไรเงี้ยก็ จัดไปนะครับเนี่ยนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะเผื่อท่านใดสนใจนะไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันเราไม่ซีเรียสแต่ถ้าใครด่วนๆก็เดี๋ยวผมจะส่งให้เนาะ เพราะว่าถ้ารอกว่าจะจากจีนก็บางทีก็บางเจ้าก็นานบางเจ้าก็ไวแล้วแต่เนาะแต่ของผมคือเดี๋ยวส่งให้อย่างด่วนๆเลยเนาะเผื่อใครต้องการนะครับตามหา มันเขียนว่าเจ็ดศูนย์สี่นะครับ นี่นะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ